เนื้อหาของพันท้ายนรสิงห์ในพงศาวดารคือ เมื่อลุศักราชได้ หนึ่งพันหกสิบหก ปี ปีวอก ขณะนั้นสมเด็จพระเจ้าแผ่นดิน เสด็จด้วยเรือพระที่นั่งเอกชัย จะไปประพาสทรงเบ็ดณปากน้ำเมืองสาครบุรี คั้นเรือพระที่นั่งไปถึงตำบลโคกขาม และคลองที่นั่นคดเคี้ยวนัก และพันท้ายนรสิงห์ทำหน้าที่เป็นนายซึ่งถือท้ายเรือพระที่นั่ง คัดแก้ไขมิทันทีและหัวเรือพระที่นั่งนั้น โดนกระทบกับกิ่งไม้อันใหญ่เข้า ก็หักตกลงไปในน้ำ พันท้ายนรสิงห์เห็นดังนั้นก็ตกใจ จึงโดดขึ้นเสียจากเรือพระที่นั่ง และขึ้นอยู่บนฝั่งแล้ว ร้องกราบทูลพระกรุณาว่า ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทพระราชอาญาเป็นล้นเกล้า ขอจงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ทำศาลขึ้นที่นี่สูงประมาณเพียงตา แล้วจงตัดเอาศีรษะข้าพระพุทธเจ้า กับศีรษะเรือพระที่นั่ง ซึ่งหักตกลงน้ำลงไปนั้น ขึ้นบวงสรวงไว้ด้วยกันที่นี่ ตามพระราชกำหนด ในบทพระอัยการเถิด เมื่อพระเจ้าเสือ ได้รับฟังคำกล่าวของพันท้ายนรสิงห์จึงมีพระราชโองการตรัสว่า ไอ้พันท้าย ซึ่งโทษเองนั้นถึงตายก็ชอบอยู่แล้ว แต่ทว่าบัดนี้ กูจะยกโทษเสียไม่เอาโทษเองแล้วเองจงคืนมาลงเรือไปด้วยกูเถิด ซึ่งศีรษะเรือที่หักนั้น กูจะทำต่อเอาใหม่ แล้วเองอย่าวิตกเลย พันท้ายนรสิงห์จึงกราบทูลว่า ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดไม่ให้เอาโทษข้าพระพุทธเจ้านั้น พระเดชพระคุณหาที่สุดมิได้ แต่ทว่าจะเสียขนบธรรมเนียมในพระราชกำหนดกฎหมายไป และซึ่งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะมาละพระราชกำหนดสำหรับแผ่นดินเสียตรงนี้ดูไม่ควรยิ่งนัก นานไปภายหน้า เห็นว่าคนทั้งปวง จะล่วงครหาติเตียนดูหมิ่นเอาได้ และพระเจ้าอยู่หัวอย่าทรงพระอาลัยแก่ข้าพระพุทธเจ้า พูดถึงแก่มรณะโทษเลย จงทรงพระอาลัยถึงพระราชประเพณี อย่าให้เสียขนบธรรมเนียมไปนั้นดีกว่า อันพระราชกำหนดมีมาแต่โบราณนั้นว่า ถ้าและพันท้ายผู้ใดถือท้ายเรือพระที่นั่ง ให้ศีรษะเรือพระที่นั่งนั้นหัก ท่านว่า พันท้ายผู้นั้นถึงมรณะโทษ ให้ตัดศีรษะเสีย และพระเจ้าอยู่หัว จงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตัดศีรษะข้าพระพุทธเจ้าเสียตามโบราณราชกำหนดนั้นเถิด จึงมีพระราชดำรัสสั่งให้ฝีพายทั้งปวง ปั้นมูลดินเป็นรูปพันท้ายนรสิงห์ขึ้น แล้วก็ให้ตัดศีรษะรูปดินนั้นเสีย แล้วดำรัสว่า ไอ้พันท้าย ซึ่งโทษเองตายนั้น กูจะประหารชีวิตเองเสีย พอเป็นเหตุแทนตัวเองแล้ว เองอย่าตายเลย จงกลับมาลงเรือไปด้วยกับกูเถิด พันท้ายนรสิงห์เห็นดังนั้นก็มีความละอายนัก ด้วยกลัวว่าจะเสียพระราชกำหนด โดยธรรมเนียมโบราณไป เกรงคนทั้งปวงจะคอรหาติเตียนดูหมิ่น ในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแห่งตนได้ สู้เสียสละชีวิตของตัวไม่ได้อาลัย จึงกราบทูลไปว่า ขอพระราชทานซึ่งทรงพระกรุณาโปรดข้าพระพุทธเจ้าดังนี้ พระเดชพระคุณหาที่สุดมิได้ แต่ทว่าซึ่งตัดศีรษะรูปดินแทนตัวข้าพระพุทธเจ้าดังนี้ ดูทำเป็นเล่นไป คนทั้งหลายทั้งปวง จะล่วงครหาติเตียนได้ ขอพระองค์จงทรงพระกรุณาโปรด ตัดศีรษะข้าพระพุทธเจ้าเสียโดยจริงเถิด อย่าให้เสียขนบธรรมเนียมในพระราชกำหนดไปเลย ข้าพระพุทธเจ้าจะขอกราบทูลฝากบุตรภรรยาแล้ว ก็จะกราบถวายบังคมลาตาย พระเจ้าเสือ ได้ทรงฟังดังนั้น ก็ดำรัสวิงวอนไปเป็นอีกหลายครั้ง พันท้ายนรสิงห์ก็ไม่ยอมอยู่ พระเจ้าเสือทรงพระมหากรุณาภาพแก่พันท้ายนรสิงห์เป็นอันมาก จนกลั้นน้ำพระเนตรนั้นไว้ไม่ได้ จำเป็นต้องทำตามพระราชกำหนด จึงดำรัสสั่งนายเพชฌฆาต ให้ประหารชีวิตพันท้ายนรสิงห์เสีย แล้วให้ทำศาลขึ้นสูงเพียงตา แล้วให้เอาศีรษะพันท้ายนรสิงห์ กับศีรษะเรือพระที่นั่งซึ่งหักนั้น ขึ้นพลีกรรมไว้ด้วยกันบนศาลนั้นแล้ว ให้ออกเรือพระที่นั่งไป ประพาสทรงเบ็ดณปากน้ำเมืองสาครบุรี แล้วเสด็จกลับยังพระมหานคร และศาลเทพารักษ์ที่ตำบลโคกขามนั้น ก็มีปรากฏต่อมาตราบเท่าทุกวันนี้ ภายหลังเหตุการณ์ พระองค์ทรงโปรดให้นำศพพันท้ายนรสิงห์ มาแต่งกายพระราชทานเพลิงศพ และพระราชทานเงินทองสิ่งของแก่บุตรภรรยาพันท้ายนรสิงห์เป็นจำนวนมาก จากนั้นจึงทรงพระราชดำริว่า คลองโคกขามคดเคี้ยวนัก ไม่สะดวกต่อการเดินเรือ บางครั้งชาวเมืองต้องเดินเรืออ้อมเป็นที่ลำบากยิ่ง สมควรจะขุดลัดตัดตรง จึงมีพระราชโองการ ตัดสั่งสมุหานายก ให้กะเกณฑ์เลขหัวเมืองจำนวนสามหมื่นคน ไปขุดคลองโคกขาม ให้ลัดตรง กำหนดให้ลึกหกศอก ปากคลองกว้างแปดวา พื้นคลองกว้างห้าวา ให้พระราชสงครามเป็นแม่กลองอำนวยการขุด พระราชสงคราม ให้ขุดแต่ปากคลองทางลำน้ำท่าจีน มาจนถึงตำบลโคกขาม แต่การขุดค้างอยู่มาสำเร็จลงในรัชกาลต่อมา กระทั่งปรากฏเป็นคลองตรงและกว้างใหญ่ เรียกว่าคลองมหาชัย อยู่ตราบเท่าจนถึงทุกวันนี้ นอกจากนี้ยังมีตำนานที่กล่าวอีกว่า แท้จริงแล้วปฐมเหตุที่พันท้ายนรสิงห์ ทำให้หัวโขนเรือพระที่นั่งหักระหว่างพระเจ้าเสือเสด็จประพาสคลองโคกขามนั้น มิใช่เป็นเพราะอุบัติเหตุดังที่กล่าวไว้ หากแต่เป็นเพราะขณะนั้น พันท้ายนรสิงห์ ได้รับรู้มาว่า มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง รอดักจะลอบปลงพระชนอยู่ เนื่องจากบ้านเมืองในสมัยพระเจ้าเสือ ระส่ำระสาย เกิดกบฏเป็นหลายก๊กหลายเหล่า และได้มีการปล่อยข่าวเกี่ยวกับพระเจ้าเสือในทางลบตลอดเวลาว่า พระองค์มีพระทัยโหดเหี้ยม ลุ่มหลงแต่สนมกำนัล ลูกสาวชาวบ้าน แถมสั่งฆ่าคนเป็นผักปลา จึงทำให้ชาวบ้านไม่พอใจคิดกบฏ เมื่อทราบดังนั้น พันท้ายนรสิงห์ ก็รู้สึกหนักใจ ต้องคิดหาทางแก้ เพราะใจหนึ่ง ก็ไม่อยากให้ชาวบ้านถูกประหาร อีกใจก็เกรงพระเจ้าเสือจะเป็นอันตราย สุดท้ายขณะขบวนเรือเสด็จประพาสจะแล่นผ่านกลุ่มกบฏนั้น พันท้ายนรสิงห์ ก็ตัดสินใจหันหัวเรือพระที่นั่ง ให้ชนกับตลิ่ง เพื่อระงับการเสด็จ จากนั้นตัวพันท้ายนรสิงห์เองก็รีบขึ้นฝั่ง นั่งประนมมือ รอรับโทษประหารทันที และแม้พระเจ้าเสือจะไม่คิดเอาโทษ แต่เพื่อเป็นการรักษากฎหมายบ้านเมืองให้ศักดิ์สิทธิ์ต่อไป พันท้ายนรสิงห์จึงไม่ยอม เพราะสมัยนั้นมีกฎมนเทียนบานว่า ผู้ใดกระทำให้หัวเรือพระที่นั่งชนกับตลิ่ง หรือกิ่งไม้เป็นเหตุให้หัวเรือหักหรือจม มีโทษถึงประหารชีวิต ซึ่งพระเจ้าเสือก็ไม่อาจทัดทานได้ สุดท้ายพันท้ายนรสิงห์ จึงถูกประหารชีวิต จากนั้นก็สร้างศาลขึ้นริมคลอง พร้อมกับนำศีรษะพันท้ายนรสิงห์ และหัวโขนเรือตั้งไว้คู่กันบนศาล เรื่องราวของพันท้ายนรสิงห์ แม้เหตุการณ์จะล่วงเลยมากว่า สองร้อย ปีแล้วก็ตาม แต่ก็ยังคงเป็นแบบอย่าง ให้คนรุ่นหลัง ยกย่องในความเสียสละ และความจงรักภักดี โดยเฉพาะชาวบ้านบริเวณคลองโคกขาม ต่างเชื่อมั่นในดวงวิญญาณของพันท้ายนรสิงห์ว่ามีจริง และยังคงอยู่ปกปักรักษาลูกหลาน มาจนถึงปัจจุบัน